สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเลขวิ่งบนตัวเดียว งวดวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ที่กำลังติดตามรับชมจะได้มีข้อมูลเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น วิ่งบนตัวเดียวสรุปเลข 5 สูตรชนกัน เพื่อหาเลขตัวเด่นวิ่งบนตัวเดียว เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรเด่นบนนะครับ เป็นสูตร เพื่อหาเลขตัวเด่นวิ่งบนตัวเดียวทั้งหมดมีด้วยกัน 5 สูตรนะครับ แต่ละสูตรนั้น ตัวเลขที่ได้ก็มีที่มาที่ไปนะครับ ที่ ผมได้สรุปไป 5 สูตรนะครับ ในแต่ละสูตรนั้น อาจจะมีตัวเลขที่ คำนวณ แต่ละสูตรแต่ละสูตรมาอย่างไงก็มาดูสูตรที่ 1 กันก่อนนะครับ สูตรที่ 1 เลขเด่นครับคือเลข 1 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 9 เลข 4 เลข 9 ครับ จากการนำตัวเลขงวดล่าสุดเนี่ยครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรนี้ใช้ประจำนะครับที่ใช้ประจำนะคือเลข 2 4 4 0 8 3 นะครับเลขที่ไม่มีในรางวัลที่ 1 5 ตัวในรางวัลที่ 1 จะมีเลข 5 ตัวครับ 1 ตัว 2 ตัวเลขที่ซ้ำกันไม่นับนะครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัวครับเลขที่เหลือจากนี้ครับก็คือ เลข 1 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 9 ครับที่เหลือจากนี้คือ 1 5 6 7 9 เป็นเลขเด่นที่จะต้องติดมาในตำแหน่งเลขท้าย 3 ตัวบนตำแหน่งหลักร้อยตำแหน่งหลัก 10ตำแหน่งหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งครับนี่คือเลขนะครับ 1 5 6 7 9 ครับ1 5 6 7 9 ในกลุ่มนี้ครับส่วนอีกเลขกลุ่มหนึ่งครับ เลขที่เหลือจากรางวัลเลขท้าย 3 ตัวนะครับทั้งบนทั้งล่าง อย่างละ 2 ครั้งครับ ที่เลขไม่มีในกลุ่มนี้ก็คือเลข 1 มีเลข 2 มีเลข 3 มีเลข 4 ครับที่ไม่มีครับเลข 4 นะครับผมเขียนเลข 4 ไว้ครับแล้วก็เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 ครับเลข 9 ที่ไม่มีครับมี 4 กับ 9 ครับเลข 0 มีครับจะมี 2 ตัวครับ 4 กับ 9 ครับผมนำกลุ่มเข้าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เข้าเป็นเลขในกลุ่มเดียวกันคือ 1 5 6 7 9 4 9 นะครับเป็น เลขเด่นในชุดในกลุ่มชุดสูตรที่ 1 ครับต่อไปสูตรที่ 2 ครับ ผมนำเลขเด่นกำลังวันมาเทียบเคียงนะครับเลขเด่นกำลังวันนะครับ จากการสรุปสูตร ทั้ง 4 สูตรครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 ครับได้เลขเด่น ชน 4 สูตรก็คือเลข 5 เลข 7 เลข 9 เลข 0 นะครับส่วนชน 2 3 สูตรก็คือ 2 กับ 3 ครับสรุปเลขเด่นก็คือ 5 7 9 0 2 3 ครับเป็นเลขเด่น เลขท้าย 3 ตัวบนนะครับจะมาตำแหน่งหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยก็ตัวใดตัวหนึ่งครับนี่คือสูตรที่ 2 ครับ3สูตรที่ 2 ก็คือเลขเด่นกำลังวันครับ 5 7 9 0 2 3 ครับสูตรต่อไปครับสูตรต่อไปสูตรที่ 3 นะครับสูตรที่ 3 ให้นำหลัก 10 บนเทียบนะครับหลัก 10 บน งวดล่าสุดครับคือออกเลข 8 ครับหลัก 10 บนก็คืองวดเลข 8 ครับมาเทียบครับได้ 8 ครับนับลด 2 แต้มนะครับ 8 ก็นับลด 2 แต้มคือ 7 6 จาก 6 ขึ้นไปนะครับ นับลดมาถึงเลข 6 จาก 6 ขึ้นไปก็บวกขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 3 ครับสูตรที่ 4 ครับสูตรที่ 4 ให้นำหลักหน่วยบนเทียบนะครับหลักหน่วยบน งวดล่าสุดก็คือ 3 ครับคือเลข 3 นะครับเป็นเลขเทียบครับ ได้เลข 3 ครับเลข 3 ก็นับลดลงมานะครับ ลดลงมา 1 แต้มคือ 2 ครับบวกจากเลข 2 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ครับนี่คือสูตรที่ 4 ครับต่อไปสูตรที่ 5 ครับ สูตรที่ 5 ให้นำหลัก 10 บวกหลักหน่วยบนเทียบครับ หลัก 10 บวกหลักหน่วยเท่ากับ 8 บวก 3 ครับหลัก 10 คือ 8 หลักหน่วยคือ 3 เท่ากับ 8 บวก 3 ได้ 11 นะครับ 10 บวกหน่วยเทียบเท่ากับ 8 บวก 3 ได้ 11 ครับได้ 11 เอา 1 ตัวหลังเป็นเลขทำสูตรนะครับ เลข 1 นะครับเลข 1 ตัวหลังครับเป็นเลขทำสูตรได้ 1 ก็เขียน 1 ไว้นะครับได้ 1 ก็บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับนี่คือ สูตรที่ 5 ครับเมื่อได้ตัวเลขทั้ง 5 สูตรนะครับ มานับตัวเลขทั้ง 5 สูตรชนกันนะครับเลขที่ชนกันทั้ง 5 สูตรจะเป็นเลขเด่นในตำแหน่งเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับมาดูตัวไหนที่จะชนนะครับ นับตั้งแต่สูตรที่ 1 นะครับสูตรที่ 1 ก็คือเลข 1 ครับ นับตัวเลข 1 ครับเลข 1 จะชนกี่สูตรนะครับถ้าไม่ครบทั้ง 5 สูตรผมก็จะตัดออกไม่นับต่อนะครับ ไม่ครบ 5 สูตรก็ นับไม่นับต่อครับเลขมาดูเลข 1 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 1 ไม่มีนะครับ 5 6 7 8 9 5 7 8 9 0 2 3 ไม่มีเลข 1 ก็ไม่เด่นครับต่อไปเลข 2 ครับ สูตรที่ 1 เลข 2 ไม่มีนะครับ 1 5 6 7 9 4 9 ไม่มีเลข 2 ก็ข้ามไปนะครับต่อไปเลข 3 ครับ สูตรที่ 1 เลข 3 ก็ไม่มีนะครับเลข 3 ครับไม่มีครับ เมื่อไม่มีเลข 3 ก็ข้ามไปครับข้ามไปเลยครับเลข 3 ไม่มี ต่อไปสูตรที่ 4 ครับสูตรที่ 4ต่อไปสูตรเลข 3 ไม่มีก็ต่อไปเลข 4 ครับเลข 4 ครับเลข 4 ในสูตร 1 สูตรสูตรที่ 2 เลข 4 ไม่มีครับสูตรที่ 2 5 7 9 0 2 3 ไม่มีเลข 4 ไม่เด่นนะครับไม่มีเลข 4 ไม่เด่น ต่อไปเลข 5 ครับนะเลข 5 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 ไม่มีเลข 5 ครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ไม่มีเลข 5 ไม่เด่นนะครับ ต่อไปเลข 6 ครับ นับแต้มเลข 6 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 6 ไม่มีนะครับ 5 7 9 0 2 3 ไม่มีเลข 6 นะครับ ข้ามไปครับ ต่อไปเลข 7 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรนะครับ เลข 7 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรครับ เป็นตัวที่ 1 เลยนะครับ เป็นตัวที่ 1 ชน 5 สูตรครับ เลข 7 ครับ เลข 7 ชน 5 สูตรนะครับ ต่อไปเลข 8 ครับ เลข 8 จะชนกี่สูตรครับ สูตรที่ 1 ไม่มีเลข 8 นะครับ สูตรที่ 1 ครับ 1 5 6 7 9 4 9 ไม่มีเลข 8 ครับ สูตรที่ 2 เลข 8 ไม่มีเช่นเดียวกันครับ ก็ไม่เด่นครับ ต่อไปเลข 9 ครับ นับแต้มเลข 9 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 สูตร 5 สูตรนะครับ เลข 9 นะครับ เป็นตัวที่ 2 ครับ ชนที่ชน 5 สูตรครับ เลข 9 ครับ ต่อไปเลข 0 ครับ เลข 0 สูตรที่ 1 เลข 0 ไม่มีนะครับ 5 1 5 6 7 9 4 นะครับ ไม่มีเลข 0 ไม่เด่นนะครับ สรุปนะครับ สรุปเลขนะครับ สรุปเลข ที่ เด่นเลขเด่นบนนะครับ ชน 5 สูตรนะครับ ชน 5 สูตร จากเลขสูตรคำนวณครับความน่าจะเป็นนะครับ เลขที่ชนทั้ง 5 สูตร จะมีเลขอยู่ด้วยกัน 2 ตัวครับ ระหว่าง 7 กับ 9 ครับ 7 กับ 9เลข 7 เลข 9 เป็นเลขเด่นนะครับ เลขเด่นบนนะครับ จะมาในตำแหน่งหลักร้อยหลัก 10 และหลักหน่วยตัวใดตัวหนึ่งครับ ในสูตรการทั้งหมดนี้ผมได้สรุปเลขทั้งหมด 5 สูตรครับ 5 สูตรนับตัวเลขชนเด่นกันนะครับ ชนเด่นกันก็จะได้เลขเด่นอยู่ที่ 2 ตัวนะครับจากการสรุป 5 สูตรชนกันนะครับ ได้เลขเด่น 2 ตัวคือ 7 กับ 9 ครับ ระหว่าง 7 กับ 9 ตัวที่น้ำหนัก เด่นมากที่สุดนะครับ เด่นมากที่สุดน่าจะเป็นเลขนะครับ น่าจะเป็นผมเน้นไว้ตัวเดียวนะครับ ความน่าจะเป็นคือเน้นไปที่เลข 9 มากกว่าเลข 7 นะครับ เลข 9 มากกว่าเลข 7 เป็นเลขเน้นในตำแหน่งเลขท้าย 3 ตัวบนนะครับงวดประจำวันที่ 1 กันตุลาคมนะครับ เน้นไปที่เลข 9 ในตำแหน่งเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวบนนะครับ เลข 9 จะมาจากตำแหน่งไหนก็ต้องมารอลุ้นกันอีกนะครับ จะมาหลัก 10 หรือหลักหน่วยนะครับ หรือหลักร้อยครับ ก็มาสรุปรอลุ้นกันอีกทีนึงครับ นี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้คิดคำนวณหาเลขเด่นวิ่งบนตัวเดียว วิธีการคิดการคำนวณก็ได้แนะนำสมาชิกไปแล้วนะครับด้วยตัวเลขวิธีการคิดคำนวณตัวที่มาที่ไปของตัวเลขเป็นเช่นไรก็นี่คือข้อมูลแนวทางครับสรุปนะครับ สรุปชนทั้ง 5 สูตรได้เลขเด่นอยู่ที่ 2 ตัวครับ คือ 7 กับ 9 ครับ 7 กับ 9 เลขเด่น 2 ตัว แต่แนวโน้มนะครับ แนวโน้มที่ผม สรุปนะครับ น่าจะเป็น ระหว่างเลข7กับเลข9น่าจะเป็นเลข 9 มากกว่าครับในตำแหน่งเลขท้าย 3 ตัวบนนะครับจะมาตำแหน่งหลักร้อยหลัก10หรือหลักหน่วยก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือข้อมูลแนวทางสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวที่ผมสรุปสูตรหาแนวทางสูตรเด่นมาลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลสูตรหวยดีๆลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามและชมอีกในคลิปต่อไปนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ